ก่อนทำคือจมูกไม่มีสันค่ะ คือตรงนี้มันไม่มีเลยค่ะ ก็เลยตัดสินใจมาทำค่ะ จมูกดูเข้าที่ค่ะ แล้วก็เวลาถ่ายรูปก็มีสันขึ้นมาค่ะ มีมิติค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อตะวันค่ะ อายุ 19 ค่ะ วันนี้มาตรวจหลังทำจมูก 1 เดือนค่ะ หลังผ่านไป 1 เดือนนะคะ เวลาถ่ายรูปจมูกจะมีสันขึ้นมาค่ะ เวลาถ่ายหน้าจะมีมิติค่ะ ใช้ชีวิตดีขึ้นมากเลยค่ะ โดยส่วนตัวคิดว่ามันสวยค่ะ เข้ากับรูปหน้าค่ะ คุณหมอทำดีมากเลยค่ะ ถ้ามีคะแนนเต็ม100ก็ให้ 120 เลยค่ะ เพราะว่าชอบมากเลยค่ะ ที่ตัดสินใจเลือกทำที่นี่ค่ะ เพราะว่าพี่สาวแนะนำมาด้วย แล้วก็อ่านมาโรงพยาบาลมันเปิดมานานมากแล้วอะค่ะ ก็เลยมั่นใจที่จะทำที่นี่ค่ะสำหรับคนที่อยากทำจมูกนะคะ เชิญมาทำที่เลอลักษณ์ได้เลยค่ะ ที่นี่เขาบริการดีมาก ดูแลดีทั้งก่อนทำและหลังทำเลยค่ะ สวยครบจบที่เลอลักษณ์ค่ะ